ฮะเป็นอะไร เป็นอะไร ไหนมาคุยกันดิเป็นอะไรเร็ว ข้าวตอก ข้าวตอกเป็นไร ไม้มาคุยกันก่อน เป็นอะไรฮะ ข้าวตอกเป็นไร ไหนมาคุยกันสิเป็นอะไร จะเข้าห้องแล้ว ไม่ยังเข้าไม่ได้ป้าป๋ายังไม่มาเลย รอป้าป๋าก่อน ไม่ต้องป้าป๋ายังไม่มา เป็นอะไรป้าป๋ายังไม่มาเลย ฮะ ป้าป๋ายังไม่มาเลยฮะ ฮะ ป้าป๋ายังไม่มาเลย เป็นอะไรตาบ่นแล้วเห็นไหมเอาแล้ว เป็นไร พี่นโมเหรอพี่นโมกินข้าวมานี่เลยไม่ต้องไปกวนเขา มา มารอป้าป๋าเร็วป้าป๋ามายังดูป้าป๋าดิ ป้าป๋าป้าป๋ามาแล้วป้าป๋ามาแล้วเร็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 วป้าป๋ามาป้าป๋ามา เร็ว เร็วป้าป๋ามาแล้ว เร็ว โอ้ยป้าป๋ายังไม่มาจะรีบนอนไปไหนล่ะ อ๋อเรียกพี่นะโม เรียกสิ เรียกเข้า นู่นนะสาคูไปรอป้าป๋าอยู่หน้าบ้านเห็นเปล่า ฮะ แล้วเราจะบ่นอะไร ฮะ ฮะ ก็รอป้าป๋ามาก่อน น่ะมายังเสียงรถใช่รถป้าป๋าเปล่า ดูดิใช่รถป้าป๋าเปล่า ฟังดิเสียงรถป้าป๋ามายัง ฮะ ป้าป๋ามายัง หืม ดูดิรถป้าป๋ามายัง หืม โอ้ย เป็นไร ฮะ เป็นไร เป็นไร
เออ
โอ้ใครมาแล้ว
พ่อกินเขาอ่ะ
ข้าวก็กินหมดแล้วตามมาแล้วไปดูดิ
เฮ้ย
น่ะ ป้าป๋ายังไม่มานอนรอก่อน หืม อืม อืม รอป้าป๋าก่อน ป้าป๋ายังไม่มาเลย ดูหน้า ดูหน้าเด็ก งอนป้าป๋ายังไม่มา งอนป้าป๋าป้าป๋ายังไม่มา เออป้าป๋ายังไม่มาเลย ดูหน้า ดูหน้าคนคนรอป้าป๋า ป้าป๋ายังไม่มาป้าป๋าอยู่ไหนมาเร็วๆป้าป๋าอยู่ไหนวะ ป้าป๋า ป้าป๋าอยู่ไหน ดูหน้า หน้าไม่สบอารมณ์ หน้าคนไม่สบอารมณ์